วันนี้นะครับผมมีเหตุให้ต้องไปวัดจุฬามณีคือเรื่องเป็นงี้ครับทุกคน โอเคครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่วัดจุฬามณีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปกราบองค์พ่อกันก่อนเลยดีกว่านะครับ โอเคครับก็สักการะองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาหาที่นั่งคุยกันหน่อยดีกว่านะครับผมก็อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าผมเนี่ยมีเหตุที่จะต้องมาวัดจุฬามณีแห่งนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่ติดตามผมตั้งแต่แรกก็จะรู้นะครับว่าผมเนี่ยเคารพและศรัทธาองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเป็นอย่างมากเลยนะครับขอพรกับท่านบ่อยมากแล้วก็สำเร็จบ่อยมากๆเลยนะครับทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาของปีที่แล้วนะครับผมผมได้มาที่วัดจุฬามณีแห่งนี้ได้มากราบสักการะได้มาอธิษฐานจิตกับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่าผมมีโชคมีลาภเมื่อไหร่เนี่ยผมจะมาเช่าบูชาองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณที่เป็นขนาดบูชาไปไว้บูชาที่บ้านนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเมื่อคืนมันก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยนะครับก่อนที่ผมจะนอนเนี่ยผมก็ได้ทำการสวดมนต์สวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับจริงๆแล้วผมเนี่ยสวดทุกคืนอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าหน้าตาผมจะดูไม่น่าเป็นแบบนั้นก็ตามนะครับผมก็เมื่อคืนผมสวดมนต์เสร็จปุ๊บ เอนตัวลงนอนเท่านั้นนะครับอยู่ดีโทรศัพท์ผมก็ดังขึ้นมา ผมก็เปิดมาดูว่ามันมีอะไรนะครับผมก็คือมันมีเงินโอนเข้ามานะครับเป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวก็เป็นจำนวนเงินยอดที่ผมไม่คิดว่าจะได้มันนะครับ ก็เป็นอะไรที่อัศจรรย์มากๆนะครับผมและระยะเวลามันก็ครบหนึ่งปีพอดีทำให้ผมเนี่ยระลึกนึกถึงองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาในทันใดเลยครับ วันนี้ผมก็เลยรีบมาที่นี่มาทำตามสัญญาที่ผมได้ให้กับองค์พ่อไว้นะครับผม สำหรับการบูชาองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับสำหรับผมนะครับผมไม่มีว่าที่ไหนดีกว่าที่ไหนนะครับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณก็คือองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณไหว้ที่ไหนก็ได้วัดไหนก็ได้สบายใจเหมือนกันนะครับผมแล้วผมก็มั่นใจนะครับว่ายังไงคนที่ มีความเคารพและศรัทธาต่อองค์พ่ออย่างแท้จริงด้วยใจจริงเนี่ยองค์พ่อเขาไม่ทอดทิ้งอย่างแน่นอนนะครับไม่ใช่การศรัทธาแบบหัวเต่าเข้าเข้าออกออกเวลาใครเขานิยมเขาไปที่ไหนก็แห่กันไปตามเขาพอขอไม่ได้แล้วก็ไม่ไปไม่ศรัทธาไม่เห็นได้เหมือนคนอื่นเขาเลยว่าอะไรแบบเนี้ยอย่างนั้นไม่ดีนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปที่จุดบูชาวัตถุมงคลกันดีกว่านะครับ จะไปเลือกอาองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณที่เป็นองค์บูชาไปไว้บูชาที่บ้านนะครับ ซึ่งที่บ้านผมเองเนี่ยจะมีแต่องค์ที่เป็นองค์เล็กๆเอาไว้ห้อยคอนะครับผมไม่มีองค์บูชาไว้กับเขาเลย ซึ่งจริงๆว่าถามว่ามีตังไปซื้อไปบูชาได้ไหมได้ครับ แต่ผมเชื่อในเรื่องของบุญสัมพันธ์ เชื่อในเรื่องของอาจังหวะของชีวิตมากกว่านะครับ ไปครับ นี่นะครับ องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณเต็มเลยครับผมมี หลายรูปแบบหลายปางมากๆเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ องค์ที่ผมน่าจะเช่าบูชาน่าจะเป็นองค์นี้ อันนี้เราก็รอต่อคิวเช่าวัตถุมงคลนะครับผมก็ยังมีญาติโยมที่เขา เคารพศรัทธามาเช่าหาวัตถุมงคลกันอยู่นะครับ ขออนุญาตตัดภาพกลับมาที่สตูนะครับผมเพราะว่าที่วัดเนี่ยไม่มีสถานที่เงียบให้ผมได้นั่งรีวิวนั่งแกะกล่องเลยนะครับคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะแยะไปหมดเลยก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ สภาพกล่องก็จะเป็นกล่องกระดาษลังแบบนี้นะครับผม ด้านบนนี้จะเขียนว่าท้าวเวสสุวรรณโนยักษ์ ที่กล่องจะเป็นอันนี้นะครับผมไม่ได้สื่อถึงอะไรนะเป็นเลขนี้นะแล้วก็สีทองอ่า แล้วก็จะมีกระดาษใบคู่มือมาด้วยนะครับผมเป็นวิธีการบูชา นะครับเป็น คาถา ต่างๆนะครับการไหว้นู่นนี่นั่น ในกล่องก็นี่แกะกัน อาจจะเป็นบับเบิ้ลกันกระแทกนะครับ ฟับ อุ้ย นี่ทุกคน สวยมาก เป็นไง สวยจริง องค์เป็นสีทองนะครับตัวผิวกายก็จะเป็นสีดำ อ่าตรงนี้ก็จะ มีแป้งเจิม ที่ หลวงพ่ออิฐได้เจิมไว้นะครับแล้วก็มีตรงมือตรงกระบอง แล้วก็จะมีสายสิญจน์ผูกไว้ด้วย ด้านหน้า ข้างล่างนี้จะเขียนว่า ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา อ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ จะเขียนว่าเวสสะภุสะนะครับผม ด้านข้าง อ๋อ มีทั้งหมด สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ สี่ร้อยแปดสิบ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ สี่แปดศูนย์ แต่ที่กล่องเป็นกล่องของเบอร์ สองแปดหนึ่ง อ่า อีกข้างนี้ก็จะเป็นวันที่ปลุกเสกนะครับ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เมื่อไม่นานมานี้เอง อ่า แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นรุ่นเจริญยศนะครับ แล้วก็สลักวัดจุฬามณี อ่า อย่างนี้ โทษดูสิ สวยมาก สวยจริงๆ องค์ไม่ใหญ่มากนะครับ กำลังดี ที่ผมเลือกองค์นี้เนี่ย เพราะว่ามีความสูง แปด นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีองค์ สิบสอง นิ้ว แต่ว่าผมชอบเลขแปดมากกว่านะครับผม เพราะว่าเลขแปดเนี่ย มันหมายถึงความ infinity อ่ะ ไม่มีที่สิ้นสุดอะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ตัวรุ่นของเขาเป็นรุ่นเจริญยศ หนึ่งหกแปด อ่า ก็เป็นเลขมงคลอีกเช่นกันนะครับ ก็เลยเลือกเป็นรุ่นนี้มา แล้วก็มีสลักยันนะกับยันเทาะนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีตำหนินิดนึง <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าดวงเราเขาเรียกว่าอะไร มีบุญสัมพันธ์กับองค์นี้ สมพงษ์กับองค์นี้แล้วนะครับ ท่านเลือกเราแล้ว ก็ถ้าไปอยู่บนหิ้งคงจะสวยน่าดูเลยนะครับผม นี่เป็นไง สวยไหมครับทุกคน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผมที่ผมบอกไว้เสมอ ทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องเก่งแล้วเฮงด้วย สำหรับวันนี้ mo mutelu ช่องครูที่สายมูไม่ควรพลาด ขอลาไปก่อนนะครับผม และยังมีอีกหนึ่งที่อีกหนึ่งสิ่ง ที่ผมบอกเอาไว้เหมือนกันว่าถ้าผมได้โชคก้อนนี้มา แล้วผมจะไปนะครับ ตามดูได้ในคลิปต่อไปเลยนะครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย